สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิดาใหญ่ประเสริฐชั้นม ห้าทับสองเลขที่ ยี่สิบหก ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานถ่านดับกลิ่นค่ะ ค่ะเริ่มกันที่ประโยชน์ของถ่านดับกลิ่นนะคะ ดูดซับกลิ่นไม่พึงประสงค์ค่ะ เช่นกลิ่นอับชื้น กลิ่นอาหารหรือกลิ่นบุหรี่ค่ะ วิธีการใช้งานนะคะนำก้อนถ่านดับกลิ่นไปวางในไว้ในสถานที่ต่างๆค่ะ เช่น สถานที่ที่ต้องการดับกลิ่นอับค่ะ เช่นห้องน้ำหรือว่าตู้รองเท้าตามปริมาณที่เหมาะสมค่ะ ต่อไปนะคะ เพราะอะไรถ่านจึงดูดกลิ่นค่ะ ถ่านมีพื้นที่ผิวมากทำให้มีพื้นที่ผิวสูง ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตรต่อกรัมค่ะ กลิ่นและสารเคมีในอากาศนะคะ จะเข้าไปติดอยู่ในรูพรุนเหล่านี้ค่ะ ถ่านมีผิวที่หยาบและรูพรุนจำนวนมากทำให้มันสามารถจับและกักเก็บโมเลกุลของกลิ่นสารระเหยได้ดี จึงช่วยกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ วิธีทำค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะนำถ่านมาบดและร่อนด้วยตะแกรงจนละเอียดที่สุด สองถึงสาม รอบค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะนำแป้งมันและน้ำค่ะ ผสมกันในอัตราส่วน หนึ่งต่อสาม ค่ะ น้ำสามส่วนและแป้งหนึ่งส่วนค่ะ และต้มด้วยไฟอ่อนจนข้นและใสค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ จากนั้นนำแป้งที่เราทำจนสุกแล้วค่ะ ผสมกับผงถ่านที่บดรอไว้ค่ะ ผสมให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะนำมาขึ้นรูปค่ะ ตามรูปที่เราต้องการนะคะ ขั้นตอนที่ห้าค่ะ ตากให้แห้ง สองถึงสาม วัน และจัดบรรจุภัณฑ์ใส่ถุงเตรียมไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ